สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันเสาร์ Friday Night ครับ ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามต่อเนื่องในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 นะครับ เราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจ 7 คู่นะครับ จากศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกาโชเซียอิตาลี ลาลีกาสเปน รวมถึงบุนเดสลีกาเยอรมันลีกเอิงฝรั่งเศสเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ลีกโปรตุเกสมาฝากแฟนฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์ในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยลงตัวความในบินเดียวครับเราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยครับวันนี้เราไปออกสตาร์ทกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นเกมระหว่างบอร์นมัธเจอกับฟูแล่มแข่งขันในเวลา 2:00 นนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของบอร์นมัธซีซั่นนี้ออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับรั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนลงได้ไป 6 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดนะครับส่วนฝั่งของทางทีมเยือนฟูแล่มก็ยังคงวนเวียนอยู่กลางตารางนะครับอันดับ 11 ลงได้ไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 8 คะแนนครับผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของบอร์นมัธผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัด 2 เกมหลังสุดดีเพิ่งเสมอมา 2 นัดเลยนะครับล่าสุดก็เสมอกับลีดมา 2-2 ส่วนฝั่งของฟูแล่มผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามา 3-1 ส่วนสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นบอร์นมัธที่ชนะไป 3 ครั้งฟูแล่มชนะ 1 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งเกมล่าสุดเป็นบอร์นมัธชนะมา1-0 ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับบอร์นมัธก็ยังคงไม่มีขุมกำลังตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อย่างเอเนสอูนาวอดัมสมิธแล้วก็ลูอิสคุกเหมือนเดิมนะครับส่วนฟูแล่มต้องรอเช็คความฟิตของลาอูคีมิเนสนะครับที่เจ็บจากเกมล่าสุดก็ต้องรอดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับขณะที่โรดิโกบูดิสกองหน้าอีก1คนแล้วก็แบ็คขวาอย่างเคนิเตเต้ก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับ ส่วนการจัดทัพฝั่งของบอร์นมัธก็น่าจะยึดตัวหลักชุดเดิมๆนะครับมาโกสเซเนซี่นะครับก็พร้อมออกสตาร์ทในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวรุกก็จะมีอองตวนเซเมนโยอามินแอลลี่แล้วก็จัสไคเวิร์ดนะครับที่คอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างอีวานเนสันครับส่วนฝั่งของฟูลแลมเนี่ยก็จะมีพวกเควินบาซี่โยคิมแอนเดอร์เซนนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เลซานเดอร์เบเกอร์แล้วก็ซาซาลูคิชเหมือนเดิม3ตัวรุกแฮร์รี่วิลสันจอร์จคิงแล้วก็อเล็กซ์อีโวบี้นะครับในกรณีที่ลาอูคิมเนสไม่ฟิตก็จะเป็นอาดามาตาเร่ที่ถูกขยับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับก่อนเกมบอลหมัดต่อ 0.5 แล้วก็คือควบลูกนะครับยังมองว่าเกมนี้บอลหมัดได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่าแจ่มเหลือเกินครับเป็นทีมที่แพ้ยากฟอร์มในบ้านเชื่อใจได้ส่วนฟูแล่มนะครับฟอร์มในช่วงหลังแม้จะดีขึ้นก็จริงนะครับแต่ถ้าใครสังเกตให้ดีส่วนใหญ่ฟอร์มที่ดีพวกเขาก็คือการเฝ้ารังแล้วก็เล่นในบ้านแต่ว่าออกไปเล่นเป็นทีมเยือนทีไรมักจะมีปัญหาทุกทีดังนั้นมองแล้ววันนี้บอลหมัดได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านเกมรุกกำลังจัดจ้านน่าจะบดเอาชนะฟูแล่มไปได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์บอลหมัดชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงครับส่วนคู่ต่อมาเป็นเกมศึกบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างเวโรนาเจอซาซูโอโลเกมนี้จะแข่งขันกันในเวลา 01:45 น.นะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของเวโรนาก็ยังคงอยู่ แถวโซนท้ายตารางนะครับอันดับ 17 ลงได้ไป 5 นัดเสมอ 3 แพ้ 2 ครับมีอยู่ 3 แต้มพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนซัสซูโอโลก็อยู่อันดับ 13 ครับลงเล่นไป 5 นัดชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 นัดไม่เสมอใครเลยครับมีอยู่ 6 แต้มครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไปเริ่มกันที่เวโรนาผลงาน 5 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 ล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโรม่ามา 2-0 นะครับส่วนซาซูโอโลผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 นัดล่าสุดก็ชนะอูดิเนเซ่มา 3-1 ส่วนสถิติเจอกันเนี่ยก็เป็นฝั่งของเวโรนานะครับที่ชนะไปได้ 3 ครั้งแล้วก็เป็นซาซูโอโลชนะ 2 ครั้งเกมล่าสุดเวโรนาชนะไป 1-0 ครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับวันนี้เวโรนาก็จะต้องรอเช็คความฟิตของนิโคลัสวาเลนตินีกองหลังแล้วก็ดานิเอลมอสเตรล่ากองกลางนะครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่าส่วนซาซูโอโลจะไม่มีเยฟเฟอร์สันปลัสนะครับกองหลังที่ยังเจ็บส่วนการจัดทัพเวโรนาก็น่าจะมีมาร์ตินเฟรเซ่นะครับดูแลเกมรับกองกลางก็จะเป็นพวกชูสแซด้าแล้วก็อองตวนแบนเดตนะครับส่วนตัวรุกเป็นโดมากอยบราดาลิชนะครับโจวันเน่แล้วก็กองหน้าอย่างกิฟออบานครับส่วนฝั่งของซาซูโอโลก็จะมีเจอิเซตนะครับรวมไปถึงทางตาริกโมฮาเรโมวิชนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นตัวเก่าอย่างเนมันยามาติชนะครับที่คอยตัดเกมแล้วก็คุมเกมในแดนกลางคู่กับอิสมาเอลโกเมเน่ส่วน 3 ตัวรุกเหมือนเดิมครับ โดเมดิโกไบราดีอังเดียปินามอนติแล้วก็อามองรอลียองเต้ครับภาพรวมก่อนเกมเวโรนาต่อเสมอละ 0.25 นะครับผมยังมองว่าเวโรนาในเรื่องของเกมในบ้านเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งแล้วก็เป็นปัญหาพวกเขามาโดยตลอดก็คือเกมรุกที่ฝืดสนิทนะครับขณะที่ซาซูโอโลต้องบอกว่าพวกเขาแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่แต่สิ่งหนึ่งเห็นได้ชัดเลยก็ทุกอย่างเป็นทีมที่เล่นได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกดุดันมากๆนะครับสามารถยิงประตูคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมยังมองว่าในเรื่องของความเก๋าประสบการณ์ต่างๆพวกเขาก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันเพราะว่ามีตัวเก๋าหลายคนแล้วก็ผ่านประสบการณ์เวทีระดับโลกมามากมายนะครับดังนั้นผมมองว่าซาซูโอโลสภาพทีมลงตัวกว่าแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับโอกาสที่จะบุกมาเก็บอย่างน้อย1แต้มจากเวโรนามีสูงครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ซาซูโอโลจะบุกมาเสมอ 1-1 พร้อมกับสกอร์ต่ำแต่ถ้าเกมรุกเข้าฝักจริงๆโอกาสที่จะบุกถึงชนะก็มีสูงเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เลือกเชียร์ไปที่ซาซูโอโลนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเราข้ามไปที่ศึกบอลลาลิก้าสเปนเป็นเกมระหว่างโอซาซูน่าเจอเกตาเฟ่แข่งขันในเวลา 2:00 ครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านโอซาซูน่าตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ 13ลงไป7นัดชนะ2เสมอ1แพ้4มีอยู่7แต้มนะครับส่วนฝั่งของเกตาเฟ่ ตอนนี้ก็อยู่อันดับ 8 นะครับลดไป 7 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 11 คะแนนครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของโอซาซูน่าผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้เลยเอาเบติสมา 2-0 นะครับส่วนฝั่งของเกตาเฟ่ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับล่าสุดก็เสมอกับเลบันเต้มา1-1 ส่วนสถิติเจอกัน 5 เกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของโอซาซูน่าชนะ 1 ครั้งแล้วก็เกตาเฟ่ชนะ 3 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งเกมล่าสุดเป็นเกตาเฟ่ที่ชนะไป2-1 นะครับส่วนการจัดทัพเดียก็ต้องบอกว่า ฝั่งของโอซาซูน่าเนี่ยจะไม่มีแค่รูเบนกาเซียแล้วก็ไอมาโอลอชนะครับที่ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมครับส่วนเกตาเฟ่ก็จะไม่มีตัวเก๋าอย่างควนมี่นะครับ ที่เจ็บอยู่เช่นเดียวกันส่วนการจัดทัพของโอซาซูน่าเหมือนเดิมนะครับก็มีพวกเอนโซโบโยโมนะครับดูแลเกมรับเหมือนเดิมส่วนกองกลางก็เป็นควนมอนกาโยล่านะครับมอยส์โกเมสแล้วก็เป็นละในลายของลูคัสตอโรนะครับส่วนกองหน้าก็ยังคงฝากความหวังไว้ที่อันเต้บูดิเมียเหมือนเดิมนะครับส่วนฝั่งของเกตาเฟ่วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีอับเดลอัปกานะครับดูแลเกมรับเหมือนเดิมกองกลางก็มีมาริโอมาตินแล้วก็หนุ่ยมิยาแล้วก็มาโรอารัมบารีนะครับส่วนกองหน้าก็มีบอค่ามอยอราวนะครับแล้วก็อาเดียนริโซเหมือนเดิมครับก่อนเกมโอซาซูน่าต่ออยู่ 0.25 และ 0.5 นะครับผมจะมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่สูสีมากๆนะครับโอซาซูน่าฟอร์มในช่วงหลังก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ส่วนฝั่งของเกตาเฟ่ในช่วงหลังก็ฟอร์มแผ่วลงไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมยังมองว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเกตาเฟ่เนี่ยเป็นทีมที่เวลาออกมาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยมักจะฟอร์มไม่ได้สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับขณะที่โอซาซูน่าขึ้นชื่อเรื่องฟอร์มในบ้านอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าเกมรุกเน้นๆหน่อยนะครับโอกาสที่จะเบียดเข้าวินผมว่ามีสูงครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โอซาซูน่าดีกว่าครับจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเกตาเฟ่ 1-0 พร้อมกับสกอร์ต่ำครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเกมระหว่างออฟเฟนไฮม์นะครับเจอกับโคโรนแข่งขันเวลา 1:30 ครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับผลงาน5เกมของพวกเขานะครับก็ต้องบอกว่าในบุนเดสลีกาพวกเขาชนะ2เสมอ1และแพ้2มี7แต้มนะครับอยู่อันดับ10ส่วนฝั่งของโคโลนอยู่อันดับ7นะครับลงเล่นไป5นัดชนะ2เสมอ1แพ้2เช่นเดียวกันมีอยู่7แต้มไปดูในเรื่องของผลงาน5เกมหลังสุดอีกครั้งนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับล่าสุดก็เสมอไฟบวกมา 1-1 ส่วนฝั่งของโคโลนนะครับผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2 2เกมหลังสุดที่แพ้รวดเลยนะครับล่าสุดก็แพ้สตุ๊ตการ์ดคาบ้านไป 2-1 ส่วนสถิติเจอกัน5เกมหลังสุดนะครับเป็นฮอฟเฟนไฮม์ที่ชนะ2ครั้งโคโลนชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอ2ครั้งเกมล่าสุดก็เสมอกันมา1-1นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ก็จะไม่มีตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างโกกิมาชิดะแล้วก็วาลังแตงชองเรนะครับที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนฝั่งของโคโลนจะไม่มีลาฟฟานเดนเบิร์กเหมือนเดิมที่ยังเจ็บแล้วก็มาริอุสบูเตอร์นะครับกองหน้าที่ทำไป2ประตูก็เจ็บในเกมนัดนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนการจัดทัพของฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ก็จะมีทางโรบินอาราเนกนะครับที่คอยดูแลเกมรับพวกกองกลางก็มีอังเดคาบาลิชนะครับรวมไปถึงทางวอลเตอร์เบอร์เกอร์นะครับส่วนกองหน้าก็ยังคงเป็นฟิสดิกอัสลานีแล้วก็บาซูมาเน่ตูเร่เหมือนเดิมส่วนโคโลนก็จะมีทีเมฮูเบอร์นะครับที่จะคอยดูแลเกมในเกมรับนะครับกองหน้าก็กองกลางก็เป็นทอมคราวส์แล้วก็ลินตอนไมน่านะครับส่วนกองหน้าใช้ยาคุบคามิสกี้แล้วก็รักนาอาเช่ ก่อนเกมฮอฟเฟนไฮต่ออยู่ 0.25 และ 0.5 นะครับผมยังมองว่าเป็นเกมที่สูสีนะครับฟอร์มของทั้งคู่ไม่ได้หนีอะไรกันมากแต่สิ่งหนึ่งเห็นได้ชัดเลยก็คือฮอฟเฟนไฮเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเกมรุกค่อนข้างดุดันวันนี้เจอทีมที่ไม่แข็งแกร่งอย่างโคโลนผมยังมองว่าวันนี้พวกเขายังดูดีกว่านะครับโอกาสที่จะชนะผมยังมองว่ามีสูงนะครับดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งของฮอฟเฟนไฮดีกว่านะครับถ้าเกมรุกเข้าฝักมีโอกาสชนะถึง3-1ให้เลือกเชียร์ฮอฟเฟนไฮพร้อมกับสกอร์สูงในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนคู่ต่อมานะครับข้ามไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นการเจอกันระหว่างปารีส FC เจอกับลอริยองแข่งขันเวลา 01:45 น.นะครับโดยทั้งคู่ก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดพร้อมกันเลยนะครับไปดูในเรื่องของตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับปารีส FC อยู่อันดับ 11 นะครับลงได้ไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 7 คะแนนส่วนฝั่งของทีมเยือนลอริยองอยู่อันดับ 13 นะครับลงไป 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 มีอยู่ 7 คะแนนเช่นเดียวกันครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของปารีส FC นะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดทุกรายการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอนิดด้วยสกอร์1-1 นะครับส่วนฝั่งของลอริยงผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดก็ชนะโมนาโกมา3-1 ส่วนสถิติเจอกันนะครับก็เป็นปารีส FC ชนะ 1 ครั้งแล้วก็ลอริยงชนะ 3 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งเกมล่าสุดปารีส FC ชนะไป3-2 นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับปารีส FC ก็จะยังคงไม่มีปิแอร์อิฟอาร์เมลนะครับที่ยังเจ็บกล้ามเนื้อขาหลังอยู่ส่วนตัวที่พักยาวก็เป็นโลฮันดูแช่แล้วก็แวงซองมาเชตติเหมือนเดิมนะครับส่วนลอริยองเนี่ยก็จะไม่มีบันดิโอกูฟาดิกาแล้วก็ทาวานซาซูซี่นะครับแล้วก็นาธาเนลอาเจที่ยังเจ็บเช่นเดียวกันกับโปเนสคัตเซลิสที่ยังเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนการจัดทัพปารีส FC ก็จะมีแม็กซิมโลเปสกับอาดัมกามาร่ารวมไปถึงซิมอนนะครับแล้วก็ โมเสสซิมอนนะครับที่คอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างวิลเลียมเก็บเบลนะครับส่วนฝั่งของลอริยองก็จะมีโรแลงอาเบเกลนะครับรวมไปถึงปีแอร์เลสเมลูคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วนตัวรุกเหมือนเดิมครับแซมบัวซูมาโนโตซินไอเยกุลแล้วก็โมเมดแบมบ้าเหมือนเดิมนะครับก่อนเกมปารีส FC ต่อ 0.5 แล้วก็ครึ่งควบลูกผมยังบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีนะครับฟอร์มของปารีส FC ในช่วงหลังก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแล้วก็เกมที่พวกเขาชนะในซีซั่นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชนะทีมระดับล่างอย่างพวกแบสแล้วก็เม็ดนะครับแตกต่างกันจากลอริยองนะครับที่ฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับชนะทีมแข็งอย่างโมนาโก แลงส์แล้วก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับในการชนะ 2 ทีมนี้ขณะที่เกมที่แพ้ก็เป็นแพ้ให้กับทีมใหญ่อย่างมักเซยแล้วก็ลิวนะครับดังนั้นผมจะมองว่าวันนี้ลอริยองสู้ได้นะครับถ้าไม่เสียประตูง่ายๆแล้วก็จังหวะสวนกลับเร็วเข้าฝักเนี่ยผมว่าโอกาสที่ลอริยองเนี่ยจะบุกมาเก็บอย่างน้อยสัก1แต้มจากปารีส FC ผมมองว่ามีสูงนะครับดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งของลอริยองดีกว่านะครับจะบุกไปเสมอกับปารีส FC ด้วยสกอร์ 1-1 ให้เลือกเชียร์ลอริยองพร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับก็เป็นศึกบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างเล็กซ์แฮมเจอเบอร์มิงแฮมแข่งขันเวลา 2:00 นนะครับไปดูผลงานของทั้ง2ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเล็กซ์แฮมน้องใหม่เนี่ยตอนนี้ก็อยู่อันดับ15ครับลงเล่นไป8นะชนะ2เสมอ3แพ้3มีอยู่9แต้มส่วนฝั่งของเบอร์มิงแฮมนะครับอยู่อันดับ11ลงเล่นไป8นะชนะ3เสมอ2แพ้3มีอยู่11คะแนนครับ ไปดูผลงานของทั้ง2ทีมนะครับเล็กซ์แฮมในช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะครับชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้เกมเดียว4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเลสเตอร์มา 1-1 ส่วนฝั่งของเบอร์มิงแฮมผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1แพ้3แล้วก็เสมอ1นัดนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา 2-2 สถิติเจอกัน5เกมหลังสุดเป็นเล็กแฮมชนะ1ครั้งเบอร์มิงแฮมชนะ3ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งเกมล่าสุดก็เสมอกันมา1-1นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเล็กซ์แฮมวันนี้จะไม่มีเจโรดูเกสกองหน้าตัวเก่าแล้วก็แอนดี้แคนนอนที่ยังเจ็บค้างสต็อกอยู่เหมือนเดิมส่วนเบอร์มิงแฮมวันนี้จะไม่มีคริสเดวี่นะครับแล้วก็เจสแตนฟิลด์นะครับกองหน้าเพลย์เกตตัวเก่งนะครับที่ซัดไป3ประตูมีการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนการจัดทัพของเล็กซ์แฮมก็จะมีเบนชีฟนะครับคอยคุมเกมในแดนกลางส่วน3ตัวรุกก็เป็นจอชวินดาร์โอลิสโอบาไรอันแล้วก็คิฟเฟอร์มัวเหมือนเดิมส่วนฝั่งของเบอร์มิงแฮมก็จะมีทอมมี่ดอยแล้วก็โทโมกิอิวาตะนะครับกองกลางญี่ปุ่นคอยคุมเกมในแดนกลางนะครับ3ตัวรุกเป็นดีกอง3ตัวรุกเป็นดีมารายเกแพทริกโรเบิร์ตแล้วก็เคียวโกะฟูรุฮาชินะครับก่อนเกมเบอร์มิงแฮมต่อเสมอนะ 0.25 ผมยังมองว่าฟอร์มของเล็กซ์แฮมในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากขึ้นมานะครับเบอร์มิงแฮมแม้ว่าจะมีสถิติที่ดีนะครับแต่ผมยังมองว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเกมรับของพวกเขาเนี่ยเสียประตูง่ายแทบทุกนัดเลยนะครับโดยเฉพาะ2เกมหลังสุดเนี่ยเสียไปถึง5ประตูขณะที่เล็กซ์แฮมเนี่ยเกมรุกดีๆอยู่แล้วนะครับเกมรับผมว่าในช่วงหลังก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับก็เป็นทีมที่เสียประตูยากแล้วก็ในช่วงหลังแพ้ยากด้วยแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านผมจะมองว่าวันนี้เล็กแฮมสู้ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะแบ่งแต้มกับเบอร์มิงแฮมเผลอๆจะเอาชนะได้ด้วยนะครับแต่โอกาสเสมอมีมากที่สุดดังนั้นขอเลือกเชียร์ไปที่เล็กแฮมจะเสมอ 1-1 พร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่สุดท้ายเป็นที่ลีกาของโปรตุเกสนะครับเป็นเกมระหว่างคาซาเปียเจอเอสโตริลแข่งขันเวลา 2:15 น.ครับ ไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ไปเริ่มกันที่ฝั่งของคาซาเปียกันก่อนเลยนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 14 ลงเล่นไป 7 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 7 คะแนนนะครับส่วนฝั่งของ ทีมเยือนนะครับเอสโตริลเนี่ยก็อยู่อันดับใกล้เคียงครับอันดับ 15 ลงไป 7 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับเกมแล้วมีอยู่ 5 แต้มนะครับไปดูในเรื่องของผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับคาซาเปียชนะเกมเดียวนะครับแล้วก็เสมออีก 1 เกม 3 เกมนี่แพ้รวดเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งแพ้ให้กับมอเรเนเซ่มา2-1 ส่วนฝั่งของเอสโตริลผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวแล้วก็เสมออีก 1 เกมนะครับ3 เกมก็แพ้เช่นเดียวกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็แพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไป1-0 เท่านั้นนะครับไปดูในเรื่องสถิติเจอกันนะครับก็เป็นฝั่งของคาซาเปียที่ชนะไป 1 ครั้งแล้วก็เอสโตริลชนะ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งเกมล่าสุดเอสโตริลชนะไป3-1นะครับไปดูในเรื่องของ ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับคาซาเปียเนี่ยวันนี้จะไม่มีอับดูคอนเต้แพทริกเซกอร่านะครับที่ยังเจ็บ อยู่นะครับเช่นเดียวกันกับทางเคล่าเมนเดสกิกี้แล้วก็ยาซินอูคิลี่นะครับส่วนฝั่งของเอสเตริลจะไม่มีริกาดซานเชสนะครับปีกตัวเก่งที่เจ็บเป็นรายล่าสุดนะครับรวมไปถึงเซกาที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับไปดูในเรื่องของ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างนะครับก็ไปดูฝั่งของคาซาเปียก็จะมีทางเรนาโตงาก้านะครับที่จะคอย คุมเกมในแดนกลางนะครับส่วนตัวรุกก็เป็นเชลมี่ริโวลองนะครับไดรอนลิฟดาเมนโตแล้วก็เตียโกโมลาอิสเหมือนเดิมครับ ส่วนฝั่งของเอสโตริลจะไม่มีแพทริก ฝั่งของเอสโตริลนะครับก็จะวางแพทริกเดปาล่าแล้วก็จอแดน โฮสโกสนะครับที่จะคอยคุมเกมในแดนกลางส่วน3ตัวรุกเป็นชูเอาคาวาโยอเลฮันโดมาเกตแล้วก็รานิกีตาเน่เหมือนเดิมนะครับก่อนเกมคาซาเปียต่อเสมอนะ 0.25 ผมยังมองว่าคาซาเปียเนี่ยฟอร์มอาจจะไม่นิ่งก็จริงนะครับแต่วันนี้เจอทีมที่คุณภาพไม่ได้หนีจากพวกเขามากแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับดังนั้นผมยังมองว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พวกเขามีโอกาสสูงที่จะเก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่คาซาเปียดีกว่าครับจะฮึดแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะเอสริลไปด้วยสกอร์ 2-1 ให้เลือกเชียร์คาซาเปียพร้อมกับสกอร์สูงนะครับเราไปสรุปทั้ง7คู่กันอีกครั้งนะครับก็ไปเริ่มกันที่เกมระหว่างบอร์นมัธกับฟูแล่มเวลาตี 2ก่อนเกมบอร์นมัธต่อ 0.5 แล้วก็คือกับลูกให้เลือกเชียร์บอร์นมัธชนะ 2-1 พร้อมสกอร์สูงกัลโช่เซียอิตาลีเกมระหว่างเวโรนาเจอซาซูโอโลเวลาตี 1:45 นาทีก่อนเกมเวโรนาต่อเสมอและ 0.25 ให้เลือกเชียร์ซาซูโอโลจะบุกมาเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำศึกบอลลาลิก้าสเปนโอซาซูน่าเจอเกตาเฟ่เวลาตี 2ก่อนเกมโอซาซูน่าต่อ 0.25 และ 0.5 ให้เลือกเชียร์โอซาซูน่าชนะ 1-0 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮเจอโคโลนนะครับเวลาตี 1:30ก่อนเกมฮอฟเฟนไฮต่อ 0.25 และ 0. แล้วก็ 0.5 ให้เลือกเชียร์ฮอฟเฟนไฮจะเปิดบ้านชนะ 3-1 พร้อมสกอร์สูง เกมลีกเอิงฝรั่งเศสปารีส FC เจอลอริยองเวลา 1:45 นาทีก่อนเกมปารีส FC ต่อ 0.5 แล้วก็ครึ่งควบลูกให้เลือกเชียร์ลอริยองจะบุกมาเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างเล็กแฮมกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เวลา 2:00 เป็นศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนเกมเบอร์มิงแฮมต่อเสมอและ 0.25 ให้เลือกเชียร์เล็กแฮมจะเปิดบ้านเสมอ 1-1 พร้อมสกอร์ต่ำและคู่สุดท้ายฟุตบอลลีกของโปรตุเกสคาซาเปียเจอเอสโซริลเวลา 2:15 นาทีก่อนเกมคาซาเปียต่อเสมอและ 0.25 ให้เลือกเชียร์คาซาเปียจะชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงนะครับส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆในค่ำคืนวันนี้ขอไปที่ศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมระหว่างฟูแล่มเจอเกมระหว่างบอร์นมัธเจอฟูแล่มนะครับเวลา 2:00 ก่อนเกมบอร์นมัธต่อ 0.5 แล้วก็ครึ่งควบลูกให้เชียร์บอร์นมัธจะชนะ 2-1 พร้อมกับสกอร์สูงเป็นตัวเน้นตัวชัวร์สำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลทั้ง 7 คู่ที่นำมาฝากกันในวันนี้หากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ก็สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับในกลุ่มมีการนำเสนอสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้ความในบิลเดียวและเดิมมาสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันครับได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้ถ้าใครชอบข้อมูลของเราก็ฝากกดติดตามช่องทางของเราทุกแพลตฟอร์มไว้ด้วยนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ อย่าลืม นะครับหากใครอยากได้ทีเด็ด VIP ตัวเด็ดตัวชัวร์สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์นะครับถ้าใครชอบก็ลุยถ้าใครเห็นต่างก็สวนไม่ว่ากันนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ